เป็นเรื่องราวของทองดี ผู้หญิงคนหนึ่งค่ะ ซึ่งก็มีชีวิตไปตามโชคชะตา บางทีเราก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่ามันคือโชคมันคือดวง หรือมันคือตัวเองกันแน่นะคะ นางก็เป็นผู้หญิงที่ มีความสวยเป็นอาวุธ
อืม
แล้วก็ เผชิญชีวิตไปเรื่อยๆ เราก็จะเป็นตัวละครที่คนดูอาจจะรู้สึกว่าแบบอาจจะรู้สึกรัก รู้สึกชอบ รู้สึกหมั่นไส้ รู้สึกโมโห รู้สึกอยากจะหยุมหัวนาง
อ่า
นะคะ ก็จริงๆแล้วนางก็เป็นแค่ผู้หญิงคนหนึ่งที่อยากจะมีความรักดีๆ อยากจะมีชีวิตที่ดีๆ เหมือนกับผู้หญิงทุกๆคนเหมือนๆกัน
ทำไมต้องเป็นใบเฟิร์นพี่ชอต
คนอื่นไม่ว่างค่ะ
อ่าอย่างนั้นเลยเหรอ
ทำไมไม่เป็นใบเฟิร์นคะพี่เอส โยนคุณเล่นโยน
เออ
นาทีนี้ จริงๆก็ต้องบอกว่าใบเฟิร์นเหมาะที่สุดแล้วครับในเชิงของการทำงานที่ทำงานร่วมกันมา
อืม ครับ
ก็นึกถึงเขาคนแรกเลย
อ่า
แล้วก็รอคิวกันมาเป็นข้ามปี
โอ้5 ปีเลยเหรอ
ครับ
ต่างแต่เวลา5 ปีที่รอใบเฟิร์นนี่มันพัฒนาบท อะไรขนาดไหนฮะในการคัดเลือกสามีแต่ละคนมาสำหรับใบเฟิร์น
สามีแต่ละคนเหรอครับ ค่อนข้างเป๊ะนะครับ <laughs> ไล่สามีในเรื่องนี้9 คนนะครับ
9คน
อ่า
ตั้งแต่คนแรกไปจนถึงคนสุดท้ายเนี่ยต้องบอกว่า วิบากกรรมของทองเลย <laughs> นะครับก็ วันนี้น่าจะอยู่ครบนะครับมีโอ๊ตกับแม่ดาวนะครับก็สำหรับผู้ชายก็จะมีความ หลากหลาย มากๆมีทั้งหนุ่มเซอร์ที่เป็นรักแรกนะครับรวมไปถึง ผู้ชายที่เข้ามาหลอกลวงผู้ชายที่เข้ามาให้ความหวังผู้ชายที่เป็นรักแท้ แต่สุดท้ายแล้วชีวิตของทองก็ต้องเดินต่อไปจนถึง จุดสุดท้ายของชีวิต แต่ไม่ได้หมาย
ไม่ได้ตาย
เสียชีวิตไม่ได้ตายนะอะไรอย่างเงี้ยครับก็ไปถึงจุดสูงสุดของชีวิตเขาครับ
จริงๆสำหรับใบเฟิร์นมันหนักกว่าก้านแก้วแค่ไหน
งั้นต้อง ใบเฟิร์นเนี่ย
มันคนละทางเลยค่ะ อันนี้ก็จะเป็นการตีความที่พอมันเป็นบทโทรทัศน์แล้วก็สนุกไปอีกแบบหนึ่งคนว่ามันมีความ dark comedy คนได้เล่นอะไรที่แบบ
อ่า
คนว่ามันมีความตรงมีความลุยของคุณทองดี ถ้าเกิดฉายแล้วทุกคนจะได้เห็นอะไรเงี้ยแล้วก็คนว่ามันคนโชคดีที่ร่วมงานกับนักแสดงมากๆหลายคนมากๆมากฝีมือทุกคนพระเอกทุกคนของเฟิร์นค่ะคุ้มคนดูสุดๆคนบอกเลย
กับ 9คนมันต้องรับมือยังไงบ้าง
กะ
รับมือไม่ไหวเลยค่ะแต่ละคน
เราต้องเตรียมตัวยังไงในการรับศึกกับสามีทั้ง9คนมาคนละแบบหมดเลยตามที่พี่เอสบอก
ขึ้นคิวแรกกับแต่ละท่านก็จะมีความแบบต้องรับมือใหม่ๆ เพราะแต่ละคนก็จังหวะการแสดงก็ไม่เหมือนกัน แล้วก็มากันแบบทุกคนทำการบ้านมาแบบแน่นมากค่ะพระเอกคนคือแบบเล่นดีทุกคนอ่ะ ต้องเล่นมาสัก2-3คิวถึงจะรู้ว่าอ๋อพี่ๆเขามาแนวนี้นะอะไรเงี้ยสนุกค่ะ
พอเปิดมาหลายคนอยากเป็น stand-in แทนเฟิร์น
ก็อยากให้เป็นเหมือนกันค่ะ
ต้นหอมไง
พี่หอมมาอยู่ไหนแล้วล่ะ
นี่
นี่
อยู่หลังนายเลย
มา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 เล่าสิ
เอาแก๊งผู้หญิงก่อนแก๊งของเรามีใครบ้างนะมี
กลับมาก่อนเราอ่ะกลับมาก่อนกลับมาก่อนเรา
เอาพุ่งกลับก่อนนะ
เอาพูดก่อน
พี่ปูก่อนพี่
เป็นยังไงบ้างกับความคาดหวังของคนที่ว่ามันต้องแบบขึ้นต้นคำว่าแรง
มันก็แรงแต่ว่าคราวนี้เราจะค่อนข้างปรับให้มันเข้ากับยุคสมัยแล้วก็มีความเป็น dark comedy ปัญหาก็คือเรื่องบทนี่แหละที่แบบว่าเราทำแล้วเราก็แบบพอเราไม่พอใจเรายกทิ้งกันไปหลายหลายรอบมากอะไรอย่างเงี้ยมันถึงใช้เวลานานในการพัฒนาบทไปเรื่อยๆนะ ปัญหาของพี่ก็คือทุกครั้งเวลาเปลี่ยนผัวแต่ละครั้งเนี่ยพี่จะต้องปรับ
สามี
สามีครับ
ผู้ชาย
เราเปลี่ยนผู้ชายเราจะต้องปรับโหมดทุกครั้งที่แบบเพราะเราไม่รู้ว่าคนใหม่จะมายังไง location จะเป็นไงอะไรเงี้ยแต่ใบเฟิร์นเนี่ยเขาจะเผชิญทั้ง9คนอะไรเงี้ยก็เลยทำให้แบบการทำงานในการเริ่มต้นผู้ชายแต่ละครั้งเราก็ต้องแบบ คอยปรับคอยอะไรเงี้ยภาวนาให้ผู้ชายรวยเร็วๆเพราะเราจะได้เจอ location ติดแอร์อะไรเงี้ย
จริงๆพี่ปูกดดันมาว่าต้องกลับมาสร้างตำนานให้ใบเฟิร์น
ไม่กดดันเลยเพราะว่า ตำนานไม่ตำนานพี่ไม่รู้ว่าพี่ก็ทำของพี่เท่าที่พี่คิดได้อะไรอย่างเงี้ยพี่ไม่คาดหวังเราไม่ได้แล้วมันเจ็บอ่ะพี่ก็เลยเฉยๆแต่ก็ทำเต็มที่อะ
ก็เป็นความสนุกมากกว่าค่ะในการเป็นการรวมตัวกันอีกครั้งหนึ่งของ
ทีมตั้งแต่หลงไฟไม้ที่ปิด
เราเรียกว่าอะไรดี <laughs> สีอะไรดีค่ะก็กลับมารวมตัวกันแล้วก็เลยเป็นการทำงานที่สนุกอีกครั้งหนึ่งเราไม่รู้หรอกว่าผลตอบรับกลับมาจะเป็นยังไงแต่ว่าเราก็ทุกคนก็ตั้งใจทำดีที่สุด
เริ่มจากผู้ชายของทอง
ผู้ชายเอาคนแรกไหมคะ
พี่ปูแนะนำเอาคนไหนก่อนขึ้นมาก่อน
ตามลำดับของสามี
คนที่หนึ่ง
โอ้โห ไม่ต้องเขินเราอ่ะ
เชิญที่ไหนเลยค่ะ
พี่ก้าวขยับพี่ก้าวขยับตรงกลางครับ
ไม่ค่อยได้ยินนะครับผมบังหูอยู่
สามีคนที่หนึ่งรีวิว character ตัวเองค่ะสั้นๆเยอะเกินแป๊บเดียว
เอาให้มีมนะก้าวเอาให้มีม
ตั้งใจจะพูดประโยคเดียวแล้วเดินไป
สามค
ไม่เอาประโยคที่เตรียมไว้เมื่อกี้
สาบานน้องซ้ายโอเคมา
รีวิว character เรา
ชื่อพิสุทธิ์ครับเรื่องนะชื่อพีท ชื่อจริงชื่อพิสุทธิ์ครับ ก็ โอ้มันก็สำคัญเหมือนกันนะโอ้โห หมายถึงจำไม่ได้ ก็จะเป็นแบบเหมือนเป็นวัยรุ่นนะฮะที่ค่อนข้างอยู่ในช่วงที่เรา ก็ บ้าๆหน่อย ก็จะเจ้าชู้หน่อยแต่ว่าพอเรามาเจอทองนี่ก็คือ รักแรกของเราเหมือนกัน ก็เลยเหมือนแลกเปลี่ยนความเป็นรักแรกของกันและกันนะครับ
แลก
หมายถึงว่า ใช่เข้าใจใช่ไหมฮะ
เข้าใจเข้าใจเข้าใจ รักสอง รักสองคือ
สามีที่สองพี่เอียงครับพี่เอียง
รักสองคือ
อะไรนะ
พี่เอียงไปไหน
มีใครเห็นพี่เอียงไหมคะพระเอก
รักสอง
พี่เอียง
เอียงไปไหน
ใครสอง
เอียงมาเอียง
ยังไม่มา
เอียงหายไป เอารัก
ข้ามนะโอ้โหคนนี้
รักสาม
พี่เต่าต้องเข้ามาตรงกลาง
ขออนุญาตนะครับ
เชิญค่ะท่าน
ว่าไงครับ
รีวิว character ตัวเองสั้นๆค่ะพี่เต๋า
คนดีครับ
อะไรคะ
เป็นคนดีครับ
คนดี
คนดีไม่ดีฮะ เป็นเสี่ยครับ เสี่ยบุญครับ ผัวคนที่สามครับ โอเคนะ โอเคนะพอแล้วนะ
คนที่สี่เลยฮะ
เดี๋ยวพี่บอกอะไรก่อนบทเป็นยังไงอะไร
ก็คนดีฮะ คนดีครับ แล้วก็ส่งมาให้น้องชาย นะเอามาเลย
น้องชาย
คนที่สี่ผู้ชายคนที่สี่
รับบทเป็นสารวัตรมิตรนะฮะ เป็นน้องชายของเสี่ยบุญพี่เต๋านะครับ ก็เป็นคนดีไม่แพ้กันครับ
คือดีในแบบฉบับพี่ชาย
คนดีแบบฉบับแตกต่างจากผู้ชายเล็กน้อย แต่ก็ยังดีอยู่
อ่า
เวลาอ่อนโยนก็อ่อนโยน เวลารุนแรงก็รุนแรง เร่าร้อนนะครับ
ความเร่าร้อนเบอร์ไหนพี่สุด
ดูเองดีกว่า ผมเล่นผมก็ยังอายเองเลย
ต่อไป
โอเคครับผม
ครับผม ชื่อมนตราครับ เป็นนักดนตรีครับ เป็นคนดีกว่าที่ผ่านๆมา
แต่เรื่องนี้มีแต่คนดี
เรื่องนี้เป็นแต่คน
คนดีครับ ใครบอกว่าเรื่องนี้มันแซ่บอะไร เรื่องนี้เป็นละครแบบคุณธรรม
เจ็ดถ้าทุกคนเป็นคนดีดูหน้าพี่ก้องด้วยพี่ก้องด้วย จะดีแค่ไหนวะ
ก็ดีที่สุดเลย
อ๋อดีที่สุด
ดีที่สุด ความดีนี่ไล่ตั้งแต่1 2 3 4 5 6 7 8
อ้าวงั้นกูดีสุด
ดีสุด เราแบบเป็นรักแท้รักแท้ของเราเรารักเขามากๆอะไรอย่างเงี้ยครับใช่แล้วก็ดูในเรื่องว่าเขาจะแบบสมหวังกันไหมแล้วกัน
โอเค
คนต่อไป
ครับพี่โอ๊ตไม่อยู่
คนที่หก
คนที่อยู่ตามครับ
คนที่หก
คนที่เจ็ดค่ะ
คนดีไม่ดีแค่ไหน
คนดีเหมือนกันครับ
แล้วคนดีกว่าที่ผ่านมา
ก็เป็นคนดันเด็ก คือเราจะ มี
เป็นผู้กำกับ
เป็นผู้กำกับแล้วเราก็จะมีการ cast เด็กอยู่เรื่อยๆส่วนวิธีการ cast เนี่ยมันก็จะต้องแบบค่อนข้าง influence เข้าไปมันก็ ดีครับ
ยากมายากมายากมาการที่ต้องดันเด็กอ่ะ
โอ้ยทำการบ้านอยู่ 3-4 ปีครับเพราะ ว่าเรื่องนี้มันเป็นเรื่องใหม่ในชีวิตมากๆเพราะว่าแบบเรื่องของ คือถ้าจะให้เลือกระหว่างเธอกับนอนเนี่ยขอเลือกนอนกับเธอดีกว่าครับ ยังไม่ก้าวมาครับเมื่อกี้ก้าวบอกให้พูดโค้ด
ก้าวไม่อยู่ก้าวคุณ
ก้าวไปไหนแล้ว
ก็คือเป็นคนที่ท้าทายมาก
เป็นผู้กำกับครับผมแล้วก็เราเป็นคนที่ พาเขาเข้าสู่วงการ
เป็นพี่กู่
ไม่เป็นพี่กู่ครับเป็นพี่กู่ไม่ได้
ทำไมเป็นพี่กู่ไม่ได้อะเขาก็เป็นผู้กำกับพี่กู่เป็นผู้กำกับ
เพราะคนนี้ใจร้อนไม่ได้ครับ เขาขี้ร้อนด้วย
แต่ขี้ร้อนด้วย
ครับผม
มีคุณโอ๊ตปราโมทก็เป็นคนชงมาคุณโอ๊ตปราโมทก็เป็นนายหน้า
พี่โอ๊ตปราโมทนี่เป็นคนไปสรรหาเด็ก เข้ามา cast งาน
นั่นก็เป็นคนดียิ่งกว่าให้โอกาสเด็ก
ใช่ครับ ก็แผนก cast งานก็เราจะไม่มีคนเยอะครับ ผมคนเดียว ใช้ห้องมืดๆพออะไรอย่างนี้ครับไปดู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  นี่จะฟังกันให้จบเรื่องเลยเหรอครับ
ละครเรื่องนี้น่าจะ on วันอาสาฬหบูชา คนที่
เดี๋ยวเราไปเป็นสามีคนต่อไป
คนที่เจ็ด
คนที่แปด
คนที่แปดคนที่แปด
โน่นแล้วครับ
พี่
สองคนเนี่ยมาพร้อมกัน
พี่ก้องครับ
พี่ก้องคนคำถามแรกเลยเป็นคนดีไหมครับ
เร็วมากครับ
จะได้จบไป
โคตรเร็วอ่ะ ก็ในเรื่องรับบทเป็นประจักษ์นะครับเป็น แบบเป็น นักการเมืองเป็นคนโตแต่ว่าเบื้องหลังเนี่ยทำธุรกิจสีเทา โหดร้ายต่อยลูกบีบคอเมีย ทำทุกอย่างที่อะไรที่เร็วๆทำได้สุดแต่ต้องทำ
เล่นได้ไหมเนี่ย
ต้องหนักใจไหมครับว่าเร็วในเรื่องนี้
ก็จริงๆก็ไม่เคยเล่นเร็วขนาดนี้นะก็ถือได้ว่าเป็นการเปลี่ยนบทบาทครั้งแรกตอนแรกอ่านบทก็ตกใจเหมือนกันว่าโอ้โหขนาดนี้เลยเหรอ อีกมนุษย์อย่างนี้ด้วยเหรอเนี่ย ก็ต้อง ขอบคุณไปที่ ก็ช่วยแนะนำนะครับขอบคุณคนที่เขียนบทอุตส่าห์เขียนให้พลิก character ได้ขนาดนี้
แต่ไม่กดดันนะครับอยู่ในมุมคนดี
ก็ สบายๆครับมีผู้กำกับมีทีมงานคอยช่วยดูแล เรื่องการแสดง
คนสุดท้าย
พี่ก้องจะมีคนสนิท คนสนิท
ครับ ผมแล้วแต่นายเลยฮะ นายว่าไงผมว่างั้นนายว่าไงครับ
ก็ฆ่านายครับ
อ๋อครับอุ้ยว่าไม่ได้ดิว่าไม่ได้ ครับผม
พี่อาร์ตเป็นไง character ของเรา
ก็ถ้านายว่าเร็วผมว่าเร็วอะครับผมเป็นคนดูแลแทนนายฮะทำแทนนายทุกอย่างฮะ แม้กระทั่ง ในเรื่องเดี๋ยวไปดูเอาเองว่า ทำแทนนายฮะ
ว่าทำทุกอย่างที่นายท
บางทีก็เกินที่นายสั่งครับผมครับผมเป็นดีที่สุดในเรื่องแล้วกันนะฮะ ทั้งดีทั้งเลวที่สุดในเรื่องครับผม
ำถัดมาต่อไปคุณต้นหอม
หัวคนที่10ค่ะ
ทีมอื่นๆก็เลยเป็นค่ะ
เป็น stand-in ใบเฟิร์นค่ะ
เชิญค่ะไอ้แขก
คิดว่าใบเฟิร์นคงรับมือไม่ไหว ของเราก็คือ ในคณะเราอะค่ะ
จริงๆกังวลกับใครมากที่สุด9คน
พี่เต๋า เพราะว่าเขาเป็นเฮียคุมซ่องค่ะ เราก็ทำงานอยู่ที่คาริคาริ ทำงานเป็นคาริคาริอยู่ในนั้นค่ะมีคนที่ไม่มามีคุณแพทนวภาคุณติชา คุณใบเฟิร์นแล้วก็มีเรา4คน
ตอนที่ปล่อย teaser มาเราฝืนมากบทนี้
จริงๆอยากขอพี่ชอตว่าให้มี acting coach ประกบอยากรู้ว่าไอเล่นบทอย่างเงี้ยมันเล่นยังไงค่ะไม่ถนัดค่ะ ใช่ค่ะ
นาฏราชปีหน้าแน่นอน
ฝากด้วยนะคะ เพราะว่าเป็นบทอีกหนึ่งเรื่องที่ได้เล่นล่ารางวัลเหมือนกันค่ะขอบคุณค่ะ
เชิญค่ะ
เรื่องนี้เป็นคนดีไหมครับในเรื่อง
ในเรื่องเป็นอนงนะคะอนงก็เป็นภรรยาของพี่ก้องค่ะ ก็จะเป็นคนที่โดนกระทำโดนกระทำโดยพี่ก้องก็ไม่เคยเห็นพี่ก้องเล่น character แบบนี้เลย มาก่อนในชีวิตนะคะ ใครที่อยากรอดูพี่ก้องเล่นอะไรที่พิเศษพิเศษก็รอดูได้เลยค่ะ แล้วก็จะไม่ถูกกับน้องใบเฟิร์นอ่ะเพราะว่าเขามาแย่งสามีเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าน้ำพึ่งเองก็ต้องพยายามที่จะไม่มองหน้าน้องใบเฟิร์นในกองถ่าย เพราะว่าเขาน่ารัก แล้วเราก็จะต้องเกลียดเขาอ่ะแล้วเราก็จะต้องด่าเขาในละครอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เพราะฉะนั้นเราก็เลยแบบว่าโอเค ไม่มองไม่เล่นไม่เล่นไม่เล่นอะไรอย่างเงี้ยไม่ใช่ แต่ว่าตัวจริงน้องใบเฟิร์นน่ารักมากแล้วขยันมากๆเลยค่ะ รวมถึงก็แบบได้ร่วมงานกับพี่ชอนนะคะ กับคุณเอสนะคะ ก็ขอบคุณมาก
เอาลูกชายมาด้วยเลยไหมคะ ลูกชาย
อ๋อลูกชายมานี่เลย
ลูกชายมาทีเดียว
อันนี้ก็ชอบใบเฟิร์นเหมือนกันดูสิคนรอบตัวของเราเนี่ย
อันนี้ พ่อแม่ลูก
ชอบใบเฟิร์นหมดเลย
พ่อแม่ลูกค่ะ
แต่สุดท้ายผมรักแม่ที่สุด
ดูหน้าแม่
บอกเรื่องนี้เป็นยังไงลูก
เรื่องนี้ก็เป็นลูกของพี่ก้องกับคุณพี่ลำเพิงเนี่ยแหละแต่ส่วนใหญ่จะรักแม่ตีกับพ่อ
ใช่เพราะพ่อไปรักเมียใหม่
แต่เราก็ไปแอบชอบเมียใหม่พ่อ
ใช่ แอบเห็นแอบดูเขาใส่ชุดว่ายน้ำก็ไปแอบดูเขาที่สระ
อันนี้ใช่ spoil ป่ะ
เอแกค่ะ
สวัสดีค่ะ เอกแคลร์ค่ะ
ไม่ได้ถาม
character เป็นย้อนวัยเป็นเด็กอายุ 13 อยู่ที่อ่างทอง แล้วก็จริง ๆ ในหมู่บ้านเนี้ยไม่มีใครเลยนอกจากหนูกับพี่ใบเฟิร์นแต่ตบกันอยู่อย่างนั้นมันจะตบเรื่องนักหนา แล้วเราก็จะเป็นสไตล์ว่าขี้ฟ้อง จะเก็บทุกอย่างไปฟ้องแม่เขาอะไรอย่างเงี้ยพูดง่ายๆคือเมื่อไหร่ที่พี่ใบเฟิร์นจะเริ่มมีแอะแอะแล้วเราจะเริ่มไปฟ้องแม่แล้ว พาแม่ไปถึงผับก็มีเหมือนกัน ใช่ครับเป็นตัวปั่นในเรื่องเป็นผู้ตบเลย เป็นผู้ตบ คือที่แรกเข้าใจว่าเป็นจะได้รับบทเป็นสามี ยอมเลย คือความฝันจะเป็นลุกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็คือแบบโอ้ก็แบบว่าเอาได้เป็นผู้ตบอะไรอย่างนั้นเลย
คือหยิบบทอย่างนี้เหรอ
ยอมรับว่าประหลาดใจเหมือนกัน
ตั้งใจอยาก cast อันนั้น
ใช่ใช่ อยากเป็นสามีนึกว่าจะมีเซอร์ไพรส์ก็ตกเป็นคนที่10อะไรอย่างเงี้ยไม่เรา ผู้ตกแทน
ผิดหวังผิดหวัง
ผิดหวังครับถือว่าเป็นการพลิกบทบาทที่ไม่ได้มากเลย เพราะว่ากระเทยมันหลายบุคลิกอยู่แล้วแค่ดึงมาบุคลิกมาเล่นเฉยๆแต่เรื่องนี้สนุกค่ะสนุกมากๆ ได้นะคะ ได้เป็นลุกแล้ว
โอเคครับ
ตื่นเต้นค่ะ
พี่หมวยนิดนึงพี่หมวย
แม่มาเลย
การกลับมาครั้งนี้พี่หมวย เราเป็นคนดีไหมครับในเรื่องคำถามนี้ต้องถามทุกคนเลย
หน้าก็เป็นพิษอยู่แล้วจะเอาที่ไหนมาดี
เป็นยังไงบ้างครับ character ของเรา
character ก็เป็น แม่ของผู้ชายคนที่สองสามีคนที่สองเนาะเป็นเจ้าของตลาด แล้วก็ อยากจะให้ลูกแบบว่าได้เมียที่ดีอะไรเงี้ยมันต้องตามภาษาแม่ แต่ก็ตามภาษาพี่เหมือนกัน ก็ตามภาษาพี่
ก็คือปล่อยของเต็มที่เลย
ก็ต้องลองดูนะพี่ไม่รู้ว่าเต็มที่ไม่เต็มที่แต่พี่ก็ว่าสุดแล้วนะเพราะว่าทุกครั้งออกมากลับบ้านพี่ก็นอนสลบ ค่ะ
แล้วกิฟต์กับมิ้นท์ค่ะลูกค่ะ
เป็นยังไงบ้างเราเป็นคนดีไหมครับในเรื่อง
ถ้าว่าเรื่องนี้คิดว่าเป็นคนดีที่สุดในเรื่องเลย
เออ
ดีจริงๆหรือว่าดี ดีถึงจุดหนึ่ง ดีถึงจุดหนึ่งที่เราไม่ดีแล้วเพราะว่าก็เป็น pattern เดียวกันกับก่อนหน้านี้นะคะ คนที่กินก็คือ โดนเขาแย่งผัวเหมือนกัน เราคือเป็น feel ว่าก็เป็นในส่วนของเมียหลวงเหมือนกัน
ไม่ของเดียวกันเราเดียวกัน
หรอ
เราก็นิดนึงโดนเหมือนกัน
บอกตรงอ่านไม่จบจริงเพราะว่าแบบเส้นเรื่องทุกคนมันแน่นไปหมดเลยอะไรเงี้ยก็เป็นเส้นเรื่องที่มี part หนึ่งค่ะเป็น part ที่จะต้อง ต่อสู้กันแล้วก็อาจจะมีผลกับอาชีพเขาอะไรอย่างเงี้ยนิดหน่อย
ก็บอกเขาว่า
แล้วบทแย้มค่ะในเรื่องก็เป็นนักข่าวที่ตามตั้งแต่คือกิ๊บไปรับบทเป็นแฟนเก่าพี่เหน่งแล้วก็คุณแม่เรียกมาตอนแรกผ่านไฟเก่าก็ไม่ร้อนสักพัก แม่สามีพัดให้มันร้อนเราก็เลยร้อนไปด้วยก็เลยตามไปจนถึงระยะสุดท้าย ของชีวิตของ ทองประกายค่ะ
อ่ะพี่ชอตพี่เอสอีกทีค่ะ
ไม่เอาสิ
เอาเลยครับงั้นให้ฝากเลยครับพี่ชอตพี่เอส
เอาสั้นๆแล้วกันนะครับจะได้ชมกันเร็วๆนี้นะครับประมาณเดือนสิงหาคมครับ 31นะครับรอติดตามวันแน่นอนแล้วก็สำหรับทองประกายแสดครับก็จะมีผลงานนะครับในที่ประเทศญี่ปุ่น แล้วก็ดูย้อนหลังได้ทางแอปพลิเคชันไอชี
ก็ ต้องบอกว่าสำหรับทองประกายแสดนะคะอยากให้ดูเพราะว่าคุ้มมาก แค่นักแสดงก็คุ้มมากแล้วนะคะแล้วก็นักแสดงทุกคนก็ตั้งใจมาเต็มที่แล้วก็มาในบทที่หลากหลาย มีหลายๆคนที่เมื่อกี้คุยกันไปนั้นก็จะมีความ เล่นใน บางอย่างที่ไม่เคยเล่นมาก่อนด้วยนะคะ ก็ อย่างที่เคยพูดเสมอว่าละครของเชน361ค่ะจะเป็นละครที่ ดูแล้วถ้า คิดเยอะก็จะได้เยอะคิดน้อยก็จะได้น้อยไม่คิดอะไรเลยก็จะสนุก นะคะก็อยากให้ติดตามทองประกายแสดทางช่องวันกันนะคะ ดูย้อนหลังทางอาชีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ได้ทุกที่เลยนะครับ คล้องไว้ที่แขนของเทวดาก็ได้หรือจะวางคุณวรฤทธิ์ไวยเจรนัยนำแสดงโดยใบเฟิร์นพิมชนกก้องสหรัฐเต๋าสมชายสนยุคก้าวจิรายุเจตจา เทียนสีส้มนะครับ เป็นเทียนของพลังแห่งครูบาอาจารย์การเรียนรู้ เทียนสีฟ้าเป็นเทียนของความสมบูรณ์การเสียสละความเพียบพร้อม เทียนสีม่วงเป็นตัวแทนของพระเสาร์คือความมั่นคงความอดทนความอดกลั้น เทียนสีดำเป็นตัวแทนของพระราหูคือโชคลาภและการเงิน เทียนเล่มสุดท้ายนะครับคือเทียนสีขาวนะครับก็คือพระเกศพลังของบุญกุศลนะครับ